โคตรไวน้อง โอ้โหเจาะโคตรไวเลยน้องโอ้โหอะไรอะโปรเจาะโอ้ไอวอลด้วย อะไรอะ โอ้ยเจาะโคตรไวอะ
เหี้ย
เฮ้ยโปรเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ดิโปรหลายอย่างอ่ะ
ในคลิปนี้ทางช่อง JOSEY X9 ก็จะพาคนดูไปสุ่มห้อง 4v4 กับน้องๆนะครับแต่ว่าสุ่มไปสุ่มมาดันไปเจอโปรครับคนดูแต่ที่พีชไปกว่านั้นโปรได้อยู่ทางเราแล้วก็ทางเขาอีก2คนเลยนะครับเอาเป็นว่าในเกมนี้ก็คือมีโปรทั้ง3คนเลยครับและในคลิปนี้พี่ก็จะไปท้าโปร 2-1 นะครับคนดูมาดูกันว่าผมจะสามารถชนะโปรได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับโอเค let's go มันอยู่ไหนเอ้า อะไรซุดบอทอะไรวะเนี่ยทำไมมาเจอซุดบอทวะเอ้าเฮ้ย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 น้อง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 มาดูคนในตี้เราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันมาอยู่ข้างบนนะน้อง น้อง
มันโปพี่มันโป
เอ้า
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโป
<laughs> เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้องมันทำไมมันมาอยู่ข้างบนนะน้อง
พี่โจซีนะพี่โจ
ไม่ใช่เพื่อนน้องหรอไม่ใช่เพื่อนน้องหรอ
นี่แบบ ไอ้เหี้ยโป โป โอ้โห
เออ
เอ้า มันโปรจริงหรอ
เราอาจจะโดนแบนก็ได้นะพี่โจ
ใช่หรอเราจะเอา
เรา ออกดีกว่านะ
ออกออกออกพี่ออกออกออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปวันอย่าไปวันอย่าไปวันเดี๋ยวพี่จะจัดการมันเองเดี๋ยวพี่จะ1-1ให้ดู
โดนแบนพี่โดนแบนโดนแบนโป
ไอ้โปเนี่ย อะไรอะน้องน้องโหมันไม่เปิดไมค์ไม่ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยโปทำไมครับน้อง อันนี้ไม่ใช่เพื่อนน้องหรอพี่เขา ไม่ใช่เพื่อนน้องหรอ
ไม่ใช่เพื่อนผมอ่ะไอโปลอยฟ้าโอ้
ดู
ไปอีกแล้ว
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วมันทำแล้วมันไปแล้วโอ้โหโอ้โห
โจ
ว่าแล้วหัวแล้วโปขึ้นเลย
โปตกโปตกเอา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 
แล้วมัน
แอ็ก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 เซบัตเอ็ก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 เซบัต เอ็กเซบัตเอ็กเซบัตเอ็กเซบัต ให้เพื่อนเราเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฝั่งตรงนั้นมาฆ่าเลยให้ฝั่งตรงนั้นมาฆ่าไม่ต้องยิงเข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 า ให้เขามาฆ่าโปเลย
บ้าน
ไม่ต้องยิงเขาน้องให้เขามาฆ่าโป
ให้ดู
ย่อให้เขาก่อนย่อให้เขาก่อน
ตัวอะไรวะนั่น
โอ้โหฝ่ายตรงข้ามไม่รู้อะไรเลยว่ะ
โอ้ย ที่นี่ก็โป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  พี่ที่นี่ก็โปเหมือนกัน
ไอ้
อ้าว
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งนู้นก็โปเหรอ
ใช่ หัวแล้ว
พี่ก็โดนหัวนะ อุ้ยเฮ้ยยิงหัวสองรอบ เดี๋ยว
เนี่ย
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ฝั่งนั้นก็โป ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า กูมาเจออะไรเนี่ย
เจ้าโป
ฝั่งนู้นก็โป เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันโประบาดเหรอครับเฮ้ยงงฝั่งนู้นก็โปฝั่งนี้ก็โปอะไรวะเนี่ย
พี่
โอ้โหมันวิ่งไปแล้วดูมันไปแล้วไปแล้วไปถึงนู่นแล้วมันทับแล้วมันจัดแล้ว
โอ้วิ่งคนเร็วเลย
โอ้ไอ้นี่ มาดิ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 โปอ่ะมาดิ ยิงโปฝั่งเราไม่ได้ยิงฝั่งเขาก่อนละกัน
รู้อย่าลืมรู้
กระจอกเกินว่ะโปอ่ะกระจอกเกินว่ะไปแล้วอ้าวกูดูมึงเล่นก็ได้อ้าว
สมองไปหมดแล้ว
สมองเอาไปหมดแล้วให้ตายเถอะ1-1กับกูเป้า1-1กับกูเป้าถ้า1-1ย่อมาครับเดี๋ยวเจอกันย่อมาดิ ย่อมาดิ
เอาเปล่า
อ๋อมันจะ1-1กับพี่ว่ะ อยากเจอโปรอยู่ครับปกติอ่ะแบบโปรตัวไหนเนี่ยยังไม่เคยชนะผมเลยนะเอาจริง มาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้โหโประบาดจัดนะน้องเราไม่ต้องทำอะไรเลย โปรฝั่งเราแม่งตึงกว่าเยอะ <laughs> อุ้ยตายไม่น่าพูดเลย ฝั่งเขาเล่นแล้วฝั่งเขาเล่นแล้ว
จ้ะ
อยู่ข้างบนอยู่
พี่โจ โปรสอง
นี่แหละนี่แหละตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะโปรฝั่งเขาก็แม่งโปรอีก
มันยังอยู่ข้างบนอยู่อีกอะ
เหรอ
พี่จีดาเมื่อคืน
ทำไมโปรระบาดจังวะ
พี่โจเมื่อคืนกิน
มาดิ ยังไงน้องว่าโปรตายให้พี่ปะ พี่ว่าโปรตายให้พี่นะ
ไม่รู้อะ
มาดิน้อง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโปรเขามี2คนเหรอโอ้ย2คนจะด้วยเฮีย2คนนะครับคุณดู
อดทนไว้
อดทนไว้โอ้โหมันบอกมันบอกให้เราอดทน
ไปแต่พี่ไม่
โอ้ยไปแล้ว
เงี้ยว เงี้ยวไปแล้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 วโอ้โหมันเก็บ <laughs> เป็นไง <laughs> อุ้ยอ้าวไม่ใช่คนอ้าว คนมันเหรอตาย อุ้ยอุ้ยน้อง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  ตายแล้วตายแล้วโอ้โหเดือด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 จัด
โจพี่โจอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่แหละเนี่ยมาซุปหน่อย <laughs> จะได้แล้วเอาครับตอนนี้เราก็จะชวนโปมานะครับคนไหนวะคนนี้อ่ะน่าจะคนนี้นะครับมาเจอกันโปกับผมนะครับว่าใครจะตึงโบ๊ะกว่ากันนะครับคุณดูนะฮะยังโซเฟียวผมตึงนะ มาเถอะมาเถอะครับมาเถอะมา 2-1 แล้วกันนะครับคนเดียวกลัวไม่ไหวโปครับเพราะว่ามันยิงหัวคมมากนะครับคุณดูเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับลุยเลย วางไอวอลดีๆนะน้อง ยิงหัวแตกนะ
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้ยเรียบร้อยกูโดนกูโดนกูโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามันมาตอนไหนอะน้อง มันมาตอนไหนอะ โอ้ ยโอ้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 ยมาไวเกินว้าวว้าวว้าว
พี่ระวังระวังพี่มันโปล็อกหัวแล้วก็โปทะลุแล้วก็โปวิ่งเลย
มาดิน้อง โอ้ยโอ้ยใช่ใช่ใช่ ทำไมมันรู้ไอวอลพี่ได้วะเอ้า แป๊บเดียวเองอะทะลุไอวอลพี่ได้เอ้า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 น้อง เฮ้ยทำไมมันยิงไอวอลแรงจังอะ
แบนแบนแบนแม่งเลยแบนแม่งเลยพี่มันสกปรกใส่มันดีกว่าวะ
เฮ้ยสกปรกอะเล่นได้เล่นได้เลยได้หมดเลยเฮ้ยพี่รู้แล้วน้องระเบิดระเบิดระเบิดน้องระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
เออเออ
เดี๋ยวผมอ้าว
เอ้าโปตาย ปึกจังอะโปตาย <laughs> แอคแอคแอคก่อนแอคก่อนแอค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  ฮ่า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 โปกลัวพวกเราครับรู้อยู่ฮาคิพี่มันตึงอะเพ่งเบ่งฮาคิไปก็ตายอยู่แล้ว
มาพี่ก็มา ว่ะ
เออแน่นอนครับน้อง
พี่เล่นระเบิดเลยเล่นระเบิดเลยพี่มันอยู่ข้างบนอ่ะ
เออข้างบนนี่แหละอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมันโดดลงมามันโดดลงมา
บนนั้น
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บน้องตาย
มาบน
แอ๊ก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  ถ้า โอเคโปรครับอันนี้ฝีมือนะในการยิงหัวน่ะระยะไกลใส่เลยผมทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทั้งหมด พี่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยข้างหลังน้อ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 งข้างหลังข้างหลังระวังปั๊ม
เอา ไปแล้ว
ร้อยตายอุ้ยมันอ้อมหลังอ่ะโปรเล่นเหลี่ยมว่ะ
เนี่ย
เออ
เอาแมนไปแล้ว
ไม่เอ้าแบนไม่ทันอีกแล้วช่างมัน ยังไงก็แบบว่าแบนไปก็ไร้ค่าแบนไอดีนี่มันก็เอาไอดีหน้าน่ะมันไม่มีหมดหรอกเอาจริง
โอ้ผมซื้อไอ้วอลไม่ได้อ่ะพี่
อ้าวชิบหายอะ ชิบหายจริงๆด้วยนะน้องอะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่โดนยิงพี่โดนยิงแล้วโอ้โหเกือบตาย
มาแล้ว
เออสวยน้อง เเป็นไงฮะโปไก่จังเลย <laughs> ยิงหัวผมไม่แตกเป็นไง
วิ่งมาแล้ว
บินมาดิบินมาดิบินมาดิ
ผิดแล้วผิดแล้ว
บินมาดิบินมาดิมันบินมันบินมันบินอ้าวเรียบร้อยนอน
ดูอะไรอ่ะดูโดนแล้ว
เรียบร้อยนอนนอนบินดีบินดีบินดี เจ็บเจ็บ
พี่
มันเจาะไวน้องเอ้ย โอ้โหเจาะโคตรไวน้อง โอ้โหเจาะโคตรไวเลยน้องโอ้โหอะไรอะโปรเจาะโอ้ไอวอลด้วย
โอ้
อะไรอะ
โห
โอ้ยเจาะโคตรไวอะ
เนี่ย
เฮ้ยโปรเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ดิโปรหลายอย่างอ่ะ
ไม่เพิ่งเคยเจอครับคนดูเจาะไอวอลขนาดเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเอาไม่เอายากว่ะเอาไงครับทีนี้สกอร์ก็เสมอกันอยู่นะถ้าผมเล่นคนเดียวผมน่าจะล่วงแบบปะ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 ง่ายๆเลยโอ้โหแม่งคิดคู่ซะด้วย
ใช่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มาดิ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  คิดคู่อะมาดิอุ้ยตายแล้วเหรอ โอ้ อันนี้น่าจะโปรลกปกนะน้อง
เออใช่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่อยู่กลาง
มันมาข้างหลังมันมาข้างหลังแน่แฮ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไวเกินน้อง <laughs> โอ้โหโคตรไวอ่ะ เออแม่งสกอร์ไม่สูสีจัดอ่ะ มาเถอะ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  เอา
เออโดนระเบิดเอง
โอ้ยเจริญเนอะ มันต้องมีสักตั้งนะวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พี่โจพี่โจ ใต้เดิน
อุ้ยโอ้โห มันปานเดอร์เฟดขนาดนั้นใครจะไปไหวเลยเฮ้ยโอ้โหจะยิงได้ไงวะเนี่ย เชี่ย
ผมรู้แล้วฟ้าหน้าต่างอ่ะเคยเห็นพี่มี
อุ้ยอุ้ยมันเจาะไอวอลพี่อ่ะเฮ้ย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 เอ๊บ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้มันเจาะมันโอ้มันเจาะแรงจังวะ
ออกหน้าต่างไม่ได้ออกหน้าต่างไม่ได้ออกหน้าต่างไม่ได้
เฮ้ยมันเจาะโคตรแรงอ่ะ โอ้โหเจาะไอวอลแรงจัดโอ้โหแม่งไอโอ้ยโอ้ย ไอวอลแทบไม่ใช่ไอวอล ไอวอลแม่งโอ้โหโอ้โห กูออกไอวอลแทบไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย
อืม แอบบนบ้านแอบบนบ้าน
โอ้โหโอ้โหน้อง กำลังจะตาย
แอบบนบ้านแอบบนบ้าน
เออจะแอบได้ไงเนี่ยโอ้โหมันยิงกูเอายิงกูเอาเออข้างๆนี้แหละเออเลือดเพิ่มละเออ
บนบ้าน
เออเก่งจริงอย่าวิ่งไวดิเก่งจริงอย่าวิ่งไวดิโอ้โห โอ้โหแม่งมันวิ่งไวว่ะ
มาหรือยังอ่ะ
เออมันแบนไม่ทันเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวก็อันนั้นแล้ว เฮ้ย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 มันเข้าเลยน้องน้องน้องมันเข้าไป โอ้ยจบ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  มันท้าทายอำนาจมืดเราว่ะ มันท้าทายอำนาจมืดเราว่ะ
มั่งเลย
โอ้โหแม่งโอ้โห
ดูเลย
อำนาจมืดเหรอ อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ไหวเฉยว่ะ แม่งเอ้ย มันวิ่งเร็วเกินไปว่ะโอ้โหจุดจาดจุดจาดเลยว่ะโปรเนี่ยแถมแบบเจาะไอวอลแบบโคตรตึงใน
จังหวะไม่ได้
4v4 คือเกลื่อนเลยนะครับโปรนะตอนนี้เอาจริงกดไปแม่งเจอโปร3คนเอองงโอเคครับคุณดูมันค่อนข้างจะโอ้โหไหวยากมากเลยนะครับแบบแป๊บเดียวเอ้ามาข้างหลังแล้ว เอ้ามาข้างๆแล้วมันไวเกินเราจะหาจังหวะยิงเขาไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้โปรค่อนข้างจะระบาดมากเลยผมอยากรู้ว่าทำไมคนชอบเล่นโปรกันเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับคนดูใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวต้องมาไขข้อสงสัยว่าทำไมมันถึงเล่นโปรกันวะนะครับไว้เจอกันนะฮะ